แต่จะมาล่วงไห
ใหญ่จนถึงคันเล็กๆสำหรับลูกหลานเอาไว้ฝึกปั่นนะครับ
ไหใหญ่ครับ ต้องสุบัติก่อน
รวมถึงเครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆอาทิเช่น หม้อหุงข้าวกระติกน้ำร้อนนะครับเป็นต้นนะครับ
สามพัน สามพัน หกสิบบาท
รวมถึงเสื้อผ้านะครับร่มกระเป๋านะครับของใช้ครัวเรือนหม้อนะครับ
สามพันหกสิบ
ของที่ใช้ในครัวเรือนในบ้านเรือนนะครับ รวมถึง
มีรางวัลใหญ่อะไรนะครับ
นะครับของขวัญนะครับ
จักรยานหมอหุงข้าว
ของขวัญนะครับ ก็ให้ลูกหลานปู่ย่าตายายได้เสี่ยงโชคในการล้วงไหพาโชคนะครับ
รอด วันนี้วันที่สอง เพราะว่านี่ถึงวันที่ห้าหรือยี่สิบสี่
รางวัลใหญ่นี่ใส่ทุกวันนะครับใส่ทุกวันวันนี้จักรยานยังไม่ออกนะครับเมื่อวานนี้จักรยานคันใหญ่ออกไปแล้วหนึ่งวันหนึ่งหนึ่งวันนะครับเมื่อวานสำหรับวันนี้ยังไม่ออกครับเรียนเชิญเนาะวันนี้ใครจะเป็นผู้โชคดีได้จักรยานไปนะครับ
ยี่ห้าเลยเนาะ แต่ยกชั้นวันที่ยี่สิบสี่เนาะ แล้ว เออได้จกยังเจ้าของ <laughs> เผื่อจะได้ มีอะไรใหญ่ไหมจักรยานเนาะโอเคครับหรือหรือจักรยานเก็บไว้ให้ <laughs> เอาไอ้โจ๊กคนเดียวไม่ใช่ไหมโอเคครับ
เมื่อวานออกไปแล้วครับ
เนี่ยอาจจะมือหมานก็ได้ครับมาทำบุญดามาได้ของเอ่อกวัดดาส่วนช่วยเหลือกันนะครับ แต่ได้ของใหญ่เพราะว่าจะคืนในวัดก็ได้เพื่อให้คนอื่นนะครับโอเคเราไปดูกันครับ
ครับเรียนเชิญนะครับเรียนเชิญครับที่นี่วัดดอนชมพูนะครับวัดดอนชมพู บ้านดอนชมพูหมู่หนึ่งนะครับ ตำบลดอนชมพูนะครับอำเภอโนนสูงนะครับจังหวัดนครราชสีมาก็ขอเรียนเชิญปู่ย่าตายายนะครับทุกท่านทุกคนนะครับ รวมถึงนะครับพาลูกพาหลานมาทำบุญนะครับปิดทองไหว้พระองค์พระมหาเจดีย์พรหมรังสีนะครับปิดทองไหว้พระเสริมดวงเป็นสิริมงคลเรียบร้อยแล้วครับก็ขอเรียนเชิญนะครับ
เบอร์ห้าเบอร์ห้า
ปู่ย่าตายายนะครับ
เบอร์ห้าสิบเจ็ด
ด้าน ทางด้านข้างองค์พระมหาเจดีย์พรหมรังสีก็มีกิจกรรมพาโชคนะครับล้วงไหพาโชคนะครับ
เบอร์ห้าเบอร์เจ็ด อยากได้อยู่ อ๋ออยากได้อยู่
ให้ท่านได้ลุ้นจับรางวัลนะครับรางวัลใหญ่ๆก็มีหลายอย่างด้วยกันนะครับไม่ว่าจะเป็นจักรยานก็ดีเครื่องใช้ไฟฟ้าหม้อหุงข้าวกระติกน้ำร้อน
วันนี้มาทำบุญ
นะครับ กล่องของขวัญนะครับเนาะกระติกน้ำ
โจ๊กไหโจ๊กไห เชิญครับวัดดอนชมพูยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามสี่ยี่สิบห้า โจ๊กไห กลางวันเขามีไหมเนาะสวัสดีครับสวัสดีครับครับเชิญครับจำได้จำลอง
ก็ต้องขอขอบคุณนะครับคุณลุงใจดีนะครับมาสมทบทุนนะครับของรางวัลให้กับทางวัดกิจกรรมร้านมหาสนุกนะครับล้วงไหพาโชคให้ทางวัดได้ติดรางวัลเพิ่มนะครับก็ต้องขอบพระคุณมากนะครับ
ไอ้เรา นามสกุลอะไร เอออ้อยใจ ไอ้ยังคุยทางเฟซกันอยู่เลย
ขอ
นี
ขออนุ่ญาตนะครับที่ไม่ได้ทราบชื่อเสียงเรียงนามท่านนะครับเนาะก็ขอบพระคุณอีกครั้งหนึ่งครับขอบพระคุณครับ
อ้อย โอเคครับ โอเคครับ
ได้พาลูกพาหลานจูงมือลูกจูงมือหลาน
เอ่อจะถามกลางวันก็ดีนะ เดี๋ยวถามไปดูถาม
ประสานมือแฟน
มันมีเฉพาะกลางคืนหรือกลางวันได้กลางวันด้วยครับกลางวันได้เนี่ย
นะควงเถินกันมาเอาในขีดเรียบร้อยจะไหนโอ้นี่หลวงพี่กำลังขีด
มี ครับพี่น้อง
ดอกไม้พี่น้องเลย
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับครับเชิญชวนพี่น้องมาเองครับมาจกไหครับจกไหวันนี้ผมก็ได้แล้วครับสามอย่างอันนี้ก็เรียกอะไรเนาะ วุ้นเส้นนะครับอันนี้ก็เรียกว่าแป้งอันนี้ก็เรียกตะกร้าตะกร้าใส่หมากครับนี่วันนี้
รางวัลใหญ่ก็ได้ตะกร้า
อย่างใหญ่เลยครับ ตอนนี้อยู่กับทีมงาน คุณอะไรครับ
อ๋อครับทีมงาน กรรมการวัดดอนชมพูนี่แหละครับที่ลานกิจกรรมล้วงไหพาโชคนะครับ
ไหนพระโชคเนาะ
ที่วัดดอนชมพูตำบลดอนชมพูอำเภอโนนสูงของเราเนี่ยนะครับครับสำหรับทุกท่านนะครับไม่ว่าจะเป็นพี่น้องตำบลดอนชมพูก็ดีอำเภอโนนสูงก็ดีนะครับอำเภอข้างเคียงรวมถึงชาวจังหวัดนครราชสีมานะครับก็ขอเรียนเชิญนะครับทุกท่านทุกคนนะครับอยากร่วมบุญนะครับปิดทองไหว้พระนะครับมาทำบุญยกฉัตรนะครับองค์พระมหาเจดีย์พรหมรังสีที่วัดดอนชมพูนะครับก็เรียนเชิญนะครับเรามีกิจกรรมมากมายนะครับอาทินะครับ
ถ่ายรูปด้วย
รำวงย้อนยุคนะครับกิจกรรมล้วงไหพาโชคหนังจอใหญ่เสนอจิตนะครับเนาะเป็นกิจกรรมให้ท่านนะครับได้เดินเที่ยวชมนะครับหลังจากที่ทำบุญปิดทองกับทางวัดเรียบร้อยแล้วนะครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับ ผู้มีจิตใจบุญนะครับที่มาร่วมบุญร่วมงานกุศลในครั้งนี้นะครับเนาะก็ต้องขอบคุณมากครับ
ครับขอบคุณนะครับ
ขอบคุณหลายๆนี่ก็ใจบุญถือว่ามาช่วยงานวัดก็ถือได้บุญร่วมกันโอเคครับก็ ตลอดทั้งวี่ทั้งวันหรือมีมีเปลี่ยน
ไปถึงเวลา
นี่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 
อ๋อ
เปลี่ยนเนาะจะได้พักผ่อนเนาะ
ได้ครับ
โอเคอันนี้ขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เยี่ยมครับ
ครับเรียนเชิญ
ประชาสัมพันธ์นะครับในเครือข่ายชาวตำบลโนน